ดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สามแปดสามนะครับมีพระสวยๆยี่สิบสองรายการมานำเสนอนะครับยี่สิบองค์แรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษสองรายการนะครับยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองนะครับองค์ละสามร้อยบาทนะครับ ก่อนรับชมรับฟังคลิปกันนี่เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรเปิ้งเข้าไป ไลน์ชื่อหมูนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งนะครับเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์ แตกชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้หมดนะครับผมรับไปเองนะ พี่กิติศักดิ์ชื่นชมนะครับถ้าดูคลิปช่วยติดต่อผมด้วยนะครับพี่เพราะว่าของกำลังจะตีกลับมานะครับ ยังไงถ้าเกิดได้ดูคลิปหรือใครรู้จักช่วยบอกให้พี่เขาโทรหาผมหน่อยนะครับเริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่สามแปดสามเลยนะ นี่ เป็นพระวัดเกตนะครับ ลงรัก นี่ เก้าเก่านี่ องค์ที่หนึ่ง องค์ที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สามก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นเลี่ยมพลาสติกเรือนโบราณเลยนะ นี่นะครับด้านหลังก็เขียนว่าอย่างนี้นะครับจอดอนอรอแปลว่าอะไรผมไม่ทราบนะครับ นี่นะครับ ไม่ทราบที่นะครับแต่เขาเขียนมาอย่างนี้เลย <coughs> รายการที่สี่ เป็นพระสมเด็จนะครับ ค่อนข้างเก่าสึกนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ รายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้าเป็นเหรียญนะครับเขาใส่ซองมานะครับกันไอ้นี่นะ เขียนว่าหลวงพ่ออุตตมะและวงเล็บคำว่าป้อมนะครับ เป็นเหรียญทั้งเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับ เหรียญสวยๆเลยนะครับนี่ การที่ห้านะครับ รายการที่หก เป็นลูกอมนะครับ ผงพายนะครับลงบอลทองนะครับ ลูกอมหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้เป็นรอยหรือเป็นโค้ดนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ รายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ด เป็นพระปิดตานะครับ นี่น่าจะเป็นสายวัดสะพานสูงนะครับ เป็นเนื้อผงสีขาวนะครับนี่ รายการที่แปด เป็นพระ ปิดตานะครับ เนื้อออกใบลานนะครับนี่ มีจานหลังนะ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้า เป็นพระนางนะครับ เนื้อดินนะครับอยู่ในกรอบสเตนเลสนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับรายการที่เก้านะครับรายการที่เก้านะ รายการที่สิบเป็นเหรียญนะครับแต่เป็นเหรียญแบบ ทำแปลกดีนะทรงม้านะครับ ห้อยคอได้นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญพระเจ้าตากนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ ออกที่อยุธยานะครับในรายการที่สิบนะครับ พระเจ้าตากนะครับส่งมานะครับ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อผงนะครับอยู่เลี่ยมอยู่ในพลาสติกนะครับ ด้านหลังมีฝังอะไรนิดนึงนะครับนี่ ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสองเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ เป็นเหรียญประจำวันอังคารนะครับ เลี่ยมพลาสติกโบราณมาอย่างนี้เลยนะครับเหรียญกระไหลทองนะครับรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระนางนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะ พิมพ์ทรงแปลกสวยงามดีนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับหลังกาบหมากนะครับรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นพระลีลายืนนะครับ เป็นพระลีลายืนหลังหนังตะลุงนะครับลีลาหนังตะลุงครับ หลังจานนะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อคล้ายๆผงยานะครับสายวัดกลางบางแก้วนะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผนนะครับบ้านกลางนะครับ รายการที่สิบหก ผมดูว่าเป็นพระ ขุนแผนหรือยอดเป็นขุนแผนนะครับเพราะว่ามีอะไรนอนข้างล่างน่าจะเป็นขุนแผนแต่เป็นกุไหนอะไรยังไงเนี่ยผมไม่ทราบนะครับนี่ การที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเลี่ยมเลนนะครับสองหน้านะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้นะ เขาจะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่พออ่านได้ว่า วัดธรรมสังเวชจังหวัดพิจิตรนะครับวัดธรรมสังเวชพิจิตรนะครับนี่นะครับ เป็นหลวงพ่ออะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบเลยนะครับนี่วัดธรรมสังเวชนะครับพิจิตรนะครับ รายการที่สิบเจ็ดรายการที่สิบแปด เป็นเบี้ยแก้นะครับ นี่นะครับมีพอก ผงเขย่าเป็นเสียงทรายเสกนะครับไม่ใช่ประหลอดนะครับ เป็นเบี้ยแก้นะครับไม่ทราบคณาจารย์นะครับรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นผ้าลีลายืนเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงขาวหน้าตาจิ้มลิ้มเลยนะครับยืนลีลานะครับด้านหลังมีอักขระนะครับ มียันนะครับผมไม่ทราบที่ไหนนะครับรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระงบน้ำอ้อยนะครับเนื้อดินนะครับหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับนี่ หลังกาบหมากนะครับ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบนะครับปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับ ครบยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นงั่งครับนี่โอ้โห ใหญ่ยาวเลยนะครับหัวเข่านะนี่ ใหญ่ยาวเลยนะครับนี่ เป็นงั่งนั่งนะครับมีหูนะครับด้านหลังนะครับ นั่งจับเข่านะครับนี่ยาวเชียวเข่ายาวเลยนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการยี่สิบเอ็ดนะครับส่วนนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นรายการพิเศษเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญช้างนะครับ เลี่ยมพลาสติกอีกด้านหนึ่งเป็นฉัตรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นรอสี่นะครับ นี่นะครับความกว้างของเหรียญอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ค่อนข้างจะเหรียญใหญ่นะครับเหรียญนี้นะ ความความกว้างของเหรียญนิ้วครึ่งนะครับนี่ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบยี่สิบสองรายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ